รัฐบาลจะแจกเงินคนละครึ่งคนละ 1,200 บาท คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับกับข่าวสตางค์มีเดีย 23 กันยายน 2568 นะครับ อัปเดตข่าวนะครับ รัฐบาลเนี่ยยังคงเดินหน้าในโครงการคนละครึ่งนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่านะครับอาจจะมีการให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง 1,200 บาทนะครับ ส่วนในเรื่องของการช่วยออกเงินนะครับ จากเดิมเนี่ยวันละ 150 เพิ่มเป็น 200 นั้น ตอนนี้รัฐบาลก็ยังไม่ได้ confirm นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการมอบคนละครึ่งให้สิทธิ์คนละ 1,000 ถึง 1,200 บาท ส่วนกลุ่มที่จะได้เนี่ยคือจะต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และคนที่เสียภาษีจะได้ช่วยเหลือ 60% จากทางรัฐบาลอีก 40% จ่ายเอง ส่วนคนที่ไม่ได้เสียภาษีจะต้องออกเงินคุณเอง 50% และรัฐบาลจะช่วยอีก 50% นะครับ แต่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม รัฐบาลจะมีการประกาศและแถลงข่าวโครงการคนละครึ่งเร็วๆนี้ภายในเดือนกันยายน และจะเริ่มโครงการประมาณเดือนตุลาคม สิ่งที่อยากจะถามคุณผู้ชมว่ารัฐบาลช่วยคนละ 1,200 บาท คุณผู้ชมคิดว่าพอไหมนะครับ ถ้าพอแล้วคอมเมนต์ว่าพอ แต่ถ้าไม่พอคุณอยากจะให้รัฐบาลช่วยคนละเท่าไหร่ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับสตางค์คิดว่าไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีงบประมาณจำกัดเหมือนกัน เพราะว่าจะต้องเอาเงินตรงนี้ไปช่วยกลุ่มอื่นๆ และต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการอื่นๆด้วยนะครับ หากรัฐบาลนะครับมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมอะไรก็ตามจะไปตามข่าวให้ ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างจะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ แล้วเจอกันข่าวหน้าครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ